ดูเอาให้ดูกันชัดๆเลยว่างาน A เขาทำดีกันขนาดไหนครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่เรื่องสมรรถนะก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลาง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.
โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์ที่ร้าน AP Speed Shop นะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดคาลิเปอร์บนนะครับ Brembo RSC ของ Lazada กำลังลดราคานะครับ นี่กำลัง นี่นะครับกำลังให้คะแนนเขาด้วยนะครับ เนี่ย นี่ว่า bump มันได้ขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ ดูเอาให้ดูกันชัดๆเลยว่างาน A เขาทำดีกันขนาดไหนครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่เรื่องสมรรถนะก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับได้ใส่แฮนด์แดกมาครับแฮนด์โซนิกนะครับ โซนิกนะครับ สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะครับทำไมใส่แฮนด์โซนิกใช่ไหมครับ เพราะว่าโซนิกนี่มันเท่อะมันเท่เนาะลูกใส่แฮนด์โซนิกอะ
ก็มันเทขนาดนี้
ต้องใส่สายอะไรเนี่ยระยุงระยางเฮ้ยกระปุกแม่งานดีว่ะเอ้ยเย็ด
เหมือนกระปุกแท้เลยว่ะ
ใช่กระปุก แต่ใช้นานๆตากแดดนี่ก็จะซีดใช่ไหม
เป็นเหลียงเหลียงครับ
ฮะ
เป็นเหลียงเหลียง
เป็นเหลียงๆมันถ้าเกิดใช้นานๆมันจะออกเหลียงๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมาดูนะครับว่าเราจะติดตั้งที่รถ
แมน
Kawasaki Ninja 400 RR นะครับ ตัวนี้ RR อีก2ตัวผมเพิ่มให้เพราะน้องเขาได้ไปติด winglet มานะครับ แล้วก็มีปีกข้างนะช่วยในการกดของ downforce ของรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่า
โอ้แหวน12
มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ย เอาเอ้ยน้อง น้องมานี่มานี่แป๊บนึง พี่ขอสอบถามหน่อย เนี่ยเวลาน้องขับเร็วๆน่ะมันหน้าจิกไหมมันกดไหม
รู้สึกว่าหน้ามันก็ไม่ค่อยลอยเหมือนแต่ก่อนนะครับ
เกิดการกดใช่ไหมเกิดการ
ใช่ครับ
downforce เนาะอันนี้น้องเจาะไว้ทำไมเนี่ยอันนี้เป็นครอบหน้า ZX6 ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่กี่ร้อย
ไอ ตอนที่ผมได้มามัน3,500ครับ
3,500เหรอ
ใช่ครับมันลดราคาช่วงไอ้
โอ้
10 10พอดี
10
10 10หรือ 11 10
แสดงว่านี่วัยรุ่น Lazada ใช่ไหมน้องเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับวัยรุ่น Lazada นะครับเนี่ย FC ครับพี่ FC มากเลยนะฮะ
เราเน้นของถูก
งานนี้ของถูกนะครับเฮ้ยเอารถวันนี้เลยจะใส่วันนี้เสร็จหรือยังเนี่ยเฮ้ยพวกเองทำไมไม่ถอดอะแฮนด์รอ
เปลี่ยนแฮนด์ฟังใส่ครับตายเลย
เปลี่ยนแฮนด์รอ อย่าช้าอย่าช้าโลโล นี่นะฮะผมก็จะตั้งโหมด time lapse ถ่ายช่างไว้นะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะฮะขั้นตอนแรกนะฮะจะทำการเปลี่ยนแฮนด์โดยการถอดโบะออกก่อนนะครับเนี่ย นี่นะครับ เฮ้ยมึงย่อสิมึงสูงกว่าครูแล้วเนี่ยนิดนึง ดูครับเด็กแนวนั่งขี้เนี่ยเฮ้ยใครลืมน้ำยาบ้วนปากไว้ภูมิ
ไม่ใช่ครับน้ำมัน
เฮ้ยน้ำยาบ้วนปากอ่ะสักกึดดิสักกึดดิ
ได้ผมจัดให้
โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลอยู่ใกล้มากเลยนะ
ใช่ครับ
นี่นะชิดสวยดีว่ะเฮ้ย แปลกตาดีเว้ย นี่ครับที่ดูก็ทำงานได้จัดทรงใกล้เสร็จแล้ว ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์เสร็จกู อะไรวะเนี่ย OP Operation บ่ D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  นะครับสำนักของ Lazada นะ ให้เร็วให้เร็วเร็วเร็วนะครับไม่มีเวลาทั้งวันนะลูกค้ารอแล้วเนี่ย ร้านจะปิดแล้วเนี่ยเร็ว
เจ็ดหอดเที่ยงคืนมันเนี่ย
อ๋อสุดเข้าไปครับมีน็อตแรงดันไหม ไหนเซ็นเซอร์น็อตแรงดันอยู่ไหน ไม่งั้นไฟเบรกไม่ติดแน่ๆ
ไม่มี
เอาเหรอชิบหายละ
มีแค่เซ็นเซอร์คัด
เอาเหรอ เอาภูมิเร็วๆภูมิเร็วๆ
ผมทำอะไร อ๋อนี่ไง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 เจอแล้ว
เปลี่ยนแฮนด์ไง เฮ้ยเปลี่ยนแฮนด์แชร์ไม่ใช่ตั้งลงสีเร็วๆเอาแล้ว โอเค เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.